สวัสดีทุกคนมาทานส้มตำกันนะวันนี้มาแป๊บเดียววันนี้ทุกคน มีงานยุ่งวันนี้ รีบมารีบไปวันนี้ เพราะว่าต้องส่งบ่าย ส้มตำให้ลูกน้องซื้อมา เผ็ดมาก ยังไม่มีใครเข้ามาดูเลยทุกคน อืมอร่อย มาแป๊บเดียววันนี้ มีงาน เข้ามาแล้วงานตัวเลยนะวันนี้มาแป๊บเดียว มีงานด่วน รีบทานรีบไปวันนี้เปิดบิน ไปคุยงานกับลูกค้าวันนี้แต่งตัวดีหน่อย ส้มตำโคตรเผ็ดเลย ส้มตำเผ็ดได้ใจมากทุกคน ตูดไก่ ไม่มีคนดูสงสัยคนกินข้าวอยู่ รีบกินรีบไปวันนี้ ง่ายๆ กินง่ายๆก็อยู่ได้แล้วไม่เห็นตาย ไม่ต้องไปกินให้มันยุ่งยากกินแค่พออยู่ได้พอ โอ้ยใครมาเข้ามาแล้วก็กดทักทายให้หน่อยนะทุกคน วันนี้มาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปละนัดลูกค้าไว้บ่าย หิว วันนี้มาสิบห้านาทีพอ บ่ายมีนัด ไม่มีคนทักทายเลยอะเข้ามาดูแล้วทักทายให้หน่อยสิทุกคน เฮ้อ เอาน้ำปลาร้ามาใส่ก่อนไม่อร่อย ใส่น้ำปลาร้านิดนึง ยั่วๆ อืม ใส่น้ำปลาร้าไปแล้วยั่วๆเลย เนี่ย ขาดไม่ได้ วันนี้มาแป๊บเดียวนะทุกคน สิบห้านาทีวันนี้ บ่ายมีนัดลูกค้า แต่งตัวแปลกๆหน่อยนะวันนี้ พอมีนัดลูกค้าวันนี้ มีแต่คนดูไม่มีคนทักทายเลย วันนี้มาสิบห้านาทีพอ ใส่ปลาร้าอีกนิดนึง จืด ใส่นัวๆทุกคน อืม คนหายหมดละ อิ่มแล้วทุกคนกินไม่หมดแล้วเนี่ย แซ่บอยู่อย่างนัวเลย วันนี้มาเร็วไปเร็วเด้อ อิ่มแล้วทุกคน ไม่มีคนเข้ามาดูเลยอ่ะ มีแค่คนเดียวเองเหรอ ทานข้าวกันยังไม่เสร็จแน่นอนเลย อีกสามนาทีจะไปละ เดี๋ยวต้องไปเปิดบิลมีนัดลูกค้าตอนบ่าย ทานส้มตำให้ลูกน้องไปซื้อให้วันนี้ ไม่รู้จะทานอะไร อืม พอแล้วปิดซอส สำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากไว้ที่เท่านี้นะทุกคนถ้าใครมาชมติดตามมาชมย้อนหลังก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยทุกคนนะ เข้าไปกดติดตามทางช่อง YouTube ได้ปูนาเจ็ดแปดเก้าเป็นภาษาไทยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ